รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สนับสนุนโดยครีมย้อมผมออดาส
ไป ให้ถึง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับ ผมโต๊ดสิทธิพรคุณชมพูนะครับวันนี้ก็รับหน้าที่พิธีกรอีกหนึ่งวันนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับต่อเนื่องกันมานะครับกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของทางรายการนะครับนั่นก็คือท่านอาจารย์พันโทอานันต์ชินบุตรท่านยังคงพูดคุยกับเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ4กฎพลังจักรวาลนะครับแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับไปติดตามชมกันต่อเลยครับนะครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของทางรายการแล้วนะครับขอแนะนำอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับท่านอาจารย์พันโทอานันต์ชินบุตรครับท่านอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับโต๊ดขออนุญาตเรียกว่าท่านอาจารย์อานันต์นะครับ
ครับ
ก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมกับอาจารย์ก็นั่งคุยกันอย่างสนุกมากเลยนะครับผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็คงจะมีความสุขนะครับแล้วก็ได้ความรู้มากมายนะครับสัปดาห์นี้ครับยังคงเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเคล็ดลับที่อาจารย์จะนำมามอบให้คุณผู้ชมทางบ้านเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ คราวที่แล้วพูดถึง สี่พลังกฎจักรวาลเนี่ยนะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ย เราจะเอาสิ่งนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ
ของเรานะครับก็คือมีความรื่นรมนะถ้าใครฟังคราวที่แล้วก็คงจะต่อเนื่องได้แต่คราวนี้เนี่ยความสำเร็จเนี่ยมันทิ้งร่องรอย
ครับ ครับ ครับ
ทิ้งร่องรอยหมายความว่าอะไรเคยมีคนประสบความสำเร็จในแง่ที่เราอยากประสบความสำเร็จมาเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
หลายรุ่นหลายยุคมาก
ครับ
นะครับคือถ้าเราบินได้เราจะเดินทำไมหมายความว่าคือบางคนใช้คำว่าทำไมจะต้องไปคิดประดิษฐ์วงล้อใหม่
ครับ
นะครับในเมื่อมันมีอยู่แล้วแล้วก็ใช้วิธีการหนึ่งที่วิชา NLP หรือ Neuro Linguistic Programming การโปรแกรมสมอง
ครับ ครับ
นะด้วยภาษา
ครับ
นะครับเขาพูดถึงเป็นหลักก็คือการถอดแบบหรือ Modeling ถอดตั้งแต่ความคิดความเชื่อของคนที่ประสบความสำเร็จนั้นนะครับ
อืม ครับ
คือถ้าเราต้องการอย่างโอ๊ตเนี่ย
ครับ
ต้องการเป็นพิธีกรที่เก่งมาก
ครับ
นะครับอาจจะเริ่มต้นเนี่ยเห็นภาพตัวเองก่อนว่าตัวเองอยากประสบความสำเร็จแบบไหน
ครับ
คราวนี้มันก็จะเริ่มเห็นภาพที่ใกล้เคียง คนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างในประเทศไทยมีใครก็แล้วแต่ที่เราชื่นชอบเนี่ยเป็นโมเดลที่เป็นไอดอลหรือต้นแบบของเราแต่เราไม่ใช่แค่ว่าเราชื่นชมบูชาเขาอย่างเดียวแต่เราไปดูที่ว่าเขาคิดยังไง
ครับ ครับ อ
เขาคิดยังไงว่า
ืม
เขามองภาพตัวเองยังไง
ครับ
เขาใช้วิธีการพูดแบบไหนใช่ไหมคำศัพท์ในการพูดบางอย่างที่ฟังแล้วดูกินใจฟังแล้วดูมันโดนอะไรแบบนี้นะฮะ
ครับ ครับ
การวางท่าทางอะไรเหล่านี้เราก็ดูแบบดีๆ มาเป็นตัวเราน้องๆก็เหมือนกันนะครับถ้าต้องการเป็นนักเรียนที่เรียนเก่ง
ครับ
ก็ไปถอดแบบเพื่อนที่เรียนเก่ง
อืมแค่นั้นเอง
ดูว่าเพื่อนทำยังไงบ้าง
<laughs> ครับ
นะครับเพื่อนเขาตั้งใจเรียนยังไงเขากลับมาเขาทำการบ้านยังไงนะครับ เขาถามคำถามอาจารย์ไหม
ครับ
อะไรพวกนี้นะครับเขาไปเกเรกระตุงไหมหรือไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างไหมอะไรเหล่านี้
ครับ
เขาถึงเรียนเก่งแต่ก็ขอให้เลือกแบบด้วยแบบที่ประสบความสำเร็จแล้วยากๆอย่าไปทำอย่างเช่นนั่งดูหนังสือจนดึกดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยสุขภาพแย่อะไรเงี้ย
ครับ
ต้องดูที่ว่า นะใช้เวลาแบ่งเวลาที่เหมาะสมอย่างเช่นอย่างอาจารย์เนี่ยถือว่าเป็นคนเรียนเก่งคนหนึ่งนะ
ครับ
แต่บังเอิญอาจารย์ก็ไม่ได้ถอดแบบใครล่ะแต่ว่าอยู่ดีๆมันคิดขึ้นมาถ้าน้องอยากถอดแบบก็ได้ก็คือว่าระหว่างที่นั่งเรียนหนังสือเนี่ยฟัง
ครับ
เหมือนเราดูหนังเนี่ยเราฟังให้เข้าใจและคิดตามสร้างภาพสร้างเสียงสร้างวิเคราะห์ตามแล้วจัดโครงสร้างที่ครูพูดแล้วเราจะเชื่อมโยงได้ว่าตอนนี้คุณครูพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเรากลับไปเนี่ยเราสามารถนึกได้
ครับ ครับ
อ๋อเห็นท่าทางครูอย่างเงี้ยเรื่องราวมันกลับมาเพราะมันถูกฝังร่วมกันตรงนั้นนะครับคราวนี้เนี่ย
อืม ครับ
หลังจากฟังแล้วเนี่ย ตอนเด็กๆนะอาจารย์มักจะถูกเพื่อนเรียกว่ามนุษย์เจ้าปัญหา
มนุษย์เจ้าปัญหาทำไมครับอาจารย์ครับ
ชอบถามอาจารย์
อ๋อ
คือถ้าเกิดไม่เข้าใจแล้วถามเลยถามให้เคลียร์เพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะได้ไปอ่านหนังสือน้อย
ครับ ครับ
แล้วพอครูให้การบ้าน มีเวลาถ้าครูให้ในชั่วโมงก็ทำเลย
ครับ
นะครับถ้าไม่เข้าใจก็ถามครูถามอาจารย์เนี่ยแหละนะ อันนี้พอกลับบ้านเราก็จะมีเวลาของเรา
ครับ
มีเวลาที่จะเล่นที่จะดูทีวีในระดับ ของเราที่ได้รับอนุญาตให้ดูอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นแบบหนึ่งที่ถ้าน้องสนใจก็เอาไปทำตามคืออาจารย์เองเนี่ยไม่ได้เป็นคนอ่านหนังสือหามรุ่งหามค่ำแต่หมายความว่าใช้เวลาที่มีอยู่ในเรื่องนั้นๆให้เต็มที่มากที่สุด
ครับ ครับ
ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดอันนี้ก็เป็นการถอดแบบอย่างหนึ่งแต่บางคนบอกว่า หนูเป็นคนที่ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจมาก ไม่ค่อยเข้าใจง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นกลับมาก็ต้องมาทำบ่อยๆจนสำเร็จ งั้นอันนี้คือหลักของจักรวาลทำบ่อยๆจนสำเร็จคืออะไรก็คืออาจจะต้องกลับมาทำการบ้านบ่อยๆ
อืม ครับ
ทำแบบฝึกหัดเยอะๆ
ครับ
แบบฝึกหัดที่ครูให้อาจจะไม่พอ ไปซื้อมานะซื้อเดี๋ยวนี้มีโอ้โหเยอะแยะมากมายตามร้านหนังสือซื้อมาทำเรื่องนี้จนคุ้นพอเห็นโจทย์มาอีกทีนึกออกเลยว่าต้องทำยังไงอันนี้คือจักรวาลเนี่ยได้ให้วิธีการเราไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับคือเนี่ยเราก็ เป็นการถอดแบบความสำเร็จตัวเองเคยทำได้ครั้งหนึ่งมันก็จะทำได้ครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ด้วย
ครับ
อันนี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยเก่งมากใช่ไหมฮะมาทำซ้ำอ่านซ้ำอะไรพวกนี้แต่แน่นอนที่สุดต้องไปถึงความสำเร็จแน่นอนแล้วเราก็จะอย่างน้อยเราก็ได้ผลใกล้เคียง
ครับ ครับ ครับ
ไม่มากกว่าก็ใกล้เคียง
ครับ
นะครับอย่างนั้นก็อยากให้น้องๆหรือแม้แต่โอ๊ตเองนะครับ
ครับ
นะ
ถอดแบบ
ถอดแบบ
<laughs> เนี่ยแหละครับผมก็คงจะได้การถอดแบบจากอาจารย์อย่างแน่นอนนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับตอนนี้ก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าวิธีการถอดแบบนั้นทำอย่างไรนะครับแต่ว่าช่วงหน้านะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามนะครับเพราะว่าอาจารย์อานันต์นะครับ มีเคล็ดลับนะครับคาถา แต่ว่าจะเป็นคาถาอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กสทช หน่วยงานอิสระของรัฐที่มีบทบาทหน้าที่ในการบริหารความถี่วิทยุเพื่อกิจการโทรคมนาคม และกำกับดูแลการประกอบกิจการโทรคมนาคม ทั้งยังมีภารกิจหลักๆ ทางด้านวิศวะโทรคมนาคม เรื่องทางด้านกฎหมาย เรื่องการคุ้มครองผู้บริโภค โดยสำนักรับเรื่องร้องเรียน และคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคม เรื่องการบริหารโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม หรือจะเป็นเรื่องทางเศรษฐศาสตร์ โดยสำคัญยิ่งกับการเตรียมความพร้อมที่จะก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียน หรือ AEC ในปี 2558 นี้ เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด และคุ้มครองให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช.
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะครับ ช่วงที่แล้วเนี่ยผมก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าเบรกนี้นะครับท่านอาจารย์อานันต์นะครับจะมีคาถามาฝากคุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงน้องๆที่กำลังชมรายการอยู่นะครับ ฟังแล้วตื่นเต้นครับอาจารย์ครับ อาจารย์รีบบอกผมมาเลยดีกว่าครับว่าคาถาที่อาจารย์จะบอกนั้นคือคาถาอะไรครับ
บอกก็คืออะไรนะฮะ
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอเรียกชื่อใหม่นะ <laughs> เมื่อกี้เรียกเป็นโอ๊ตนะฮะ
ครับ
จริงๆน้องชื่อโต๊ดนะครับ
ใช่ครับผม
เพิ่งเจอกันครั้งแรกจริงๆประทับใจ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ
นะครับ นะ วันนั้นน้องอยากได้คาถาเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้จริงๆไม่ใช่คาถามาจากพระที่ไหนก็เป็นคำพูดเราเนี่ย
ครับ ได้ครับ <laughs> ออกมาจาก ครับ
พอเราถ้าเรารู้จักเลือกคำพูดสั้นๆ
ครับ
แต่มีความหมายที่เชื่อมโยงกับความหมายดีๆคาถาของอาจารย์เนี่ยในสัมมนาอาจารย์นะครับอาจารย์จะพูดถึงคำนะครับเป็นตัวรอเรือ
ครับ ครับ
ขึ้นต้นก็คือรุ่งโรจน์ร่ำรวยราบรื่นเรี่ยวแรงร่าเริงเรืองพลัง
ครับ โอ้โห
นะครับ มันฟังตอนแรกอาจจะจำยากนิดนึงแต่ว่ามันครอบคลุมสิ่งที่มนุษย์เนี่ยต้องการคำว่ารุ่งโรจน์เนี่ยหรือ
ครับ ครับ
prosperity เนี่ย
ครับ
จริงๆมันคือความรุ่งเรือง
ครับ
แล้วก็เป็นความรุ่งโรจน์ไม่ว่าเป็นทางการงาน
ครับ
ความสัมพันธ์ตัวเราก็อยากมีใช่ไหมมีความรุ่งโรจน์ทางการงานถ้าเราพูดคำนี้แล้วเราเชื่อว่าชีวิตเรารุ่งโรจน์ตัวเรารุ่งโรจน์นะครับทั้งด้านการงานบางคนแค่การงานอย่างเดียวความสัมพันธ์แย่
ใช่ครับ ครับ
ความสัมพันธ์ที่บ้านแย่ความสัมพันธ์กับลูกน้องแย่อย่างนี้ก็ไม่ดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความรุ่งโรจน์หรือรุ่งเรืองทางความสัมพันธ์ด้วย
ครับ
ชีวิตจะได้มีความสุขพร้อมมูลนะครับร่ำรวย
ครับ
ร่ำรวยทุกคนก็ต้องใช้เงินทองนะครับถูกไหม
ถูกครับ
เรายังไม่เขาเรียกว่ายังไม่บวชไม่อะไรมากมายอะไรไม่ได้ไปทางนู้นเราต้องใช้เงิน
ครับ ครับ
แม้แต่พระก็ยังต้องใช้ปัจจัยใช่ไหมครับเราก็ต้องมีความร่ำรวย
ครับ ครับ
ในระดับที่เราไม่เดือดร้อนในระดับที่เราอยู่สบาย
ครับ ครับ
คราวนี้ความร่ำรวยของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ครับ
บางคนบอกต้องมีเงินหมื่นล้านถึงจะร่ำรวยมาก
ครับ
นะบางคนบอกว่า เอาแค่มีเงินเหลือเก็บอันนี้ก็ร่ำรวย
ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่เราจะเลือกว่าเราจะร่ำรวยแบบไหน
ครับ
นะแต่ก็จะต้องอยู่ไม่ให้เดือดร้อน
ครับ
หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราต้องรู้จักเก็บออมไปลงทุนอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
นะขยันทำงานแต่ถ้าเราท่องคำว่าร่ำรวยร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆและภาพในหัวของเราเป็นแบบที่เราต้องการเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจิตใต้สำนึกกับ นะคลื่นในจักรวาลมันก็จะปรับไปตามเรามันจะเปิดทางให้เราไปเป็นแบบนั้นนะรุ่งโรจน์ร่ำรวยละ
ครับ
ข้อต่อมาก็คือราบรื่นใช่ไหม
อันเดิม
เราต้องการให้ชีวิตราบรื่นแน่นอนนะไม่ต้องการเจออุปสรรคโอ้สู้
ครับ ครับ
สู้พยายามอยู่ที่ไหนสำเร็จอยู่ที่นั่น
ครับ
hard work นะถ้ามัน hard work แล้วนะมันสำเร็จกับ easy แล้วสำเร็จจะเอาแบบไหนนะครับ
ครับ easy ดีกว่านะครับผมว่า
easy ดีกว่าแต่คำว่า easy ง่ายไม่ได้หมายความว่าเราขี้เกียจ
ครับ
หมายความว่าเส้นทางที่เราไปเนี่ยเราไม่เจออุปสรรคไม่เจออุปสรรค
ครับ ครับ
เราพบความสำเร็จได้ง่ายแบบนั้นนะครับราบรื่นอย่าลืมว่าไม่ใช่ราบเรียบ
ครับ
<laughs> เราสามารถไปทำอะไรที่มันสนุกสนานได้นะครับ
ครับ
ชีวิตที่ราบรื่นนะครับต่อมา
ครับ
เรี่ยวแรงเรี่ยวแรงก็คือเกี่ยวกับสุขภาพ
อ่า พลัง
สุขภาพเนี่ยสำคัญใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเรามีเงินเป็นหมื่นล้านแล้วมานั่งหยอดน้ำข้าวต้มกินคงไม่คุ้ม
ไม่ไหวครับ
นะการกินการนอนบางคนบอกว่าโอ้เดี๋ยวเราตายแล้วเราได้นอนนาน
ครับ
อยู่แล้วเพราะฉะนั้นโอ้ทำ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  ทำเข้าไปเถอะ แต่อย่าลืมว่าถ้านอนน้อยเกินไปเนี่ย
ครับ
จะได้นอนนานเร็วขึ้น
ครับ
นะครับ <laughs> สำคัญมากนะ
สำคัญใช่ไหมครับเรื่องนี้
การดูแลสุขภาพนะ
ครับ
เพราะว่าอะไรถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมากับสุขภาพของเราเนี่ย
ครับ
มันไม่คุ้มต่อไปร่าเริง
ร่าเริง
<laughs> ร่าเริงคือไง บางคนมีความเข้มแข็งมากเดินหน้าเป็นญี่ปุ่นตลอด
ครับ
เนี่ย ไม่ได้ไปว่าคนญี่ปุ่นคนนะแต่เขาจริงจังใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่คนไทยในจริงจังแบบยิ้มได้
ใช่ครับ
ยิ้มไปทำไปยิ้มไปทำไปแบบมีความสุขอันนี้คือร่าเริง
ครับ
ยิ่งเป็นเจ้านายต้องยิ้มให้ลูกน้องบ้างนะลูกน้องจะได้มีกำลังใจนะเราไปเรียนหนังสือนักเรียนน่ะไปเรียนหนังสือก็เดินยิ้มไปเรียน
ครับ ครับ
นั่งเรียนก็นั่งยิ้มได้แต่อย่าไปหัวเราะนะให้เสียงกวนอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เราก็ต้องรู้จักยิ้มรู้จักหัวเราะให้มันตรงจังหวะเวลาถูกไหม
ครับ
นะครับเล่นกับเพื่อนก็หัวเราะยิ้มบ้างชีวิตจะได้สดใสนะครับ
ครับ
ต่อไปเรืองพลัง
ครับ
เรืองพลังเป็นเรื่องของจิตใจมีชีวิตชีวานั่นเองนะ
ครับ
เหมือนต้นไม้เหี่ยวนะต้นไม้เหี่ยวแห้งหน้าแล้งกับต้นไม้ที่มันชุ่มฉ่ำชอุ่ม นะหน้าฝนเนี่ย
ครับ
เราจะรู้สึกว่าต้นไม้หน้าฝนเขียวๆเนี่ย มันดูมีชีวิตชีวานะ
ครับ
อันนั้นก็ทำให้รู้สึกมีพลังตัวเราเองอ่ะก็ต้องให้รู้สึกเรืองพลังถ้าเป็นคนอายุมากแล้วเนี่ยก็ ทำยังไงทำให้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะหนุ่มสาว
ครับ
อยู่เสมอด้วยการคิดว่าอย่างสมมุติตอนนี้อาจารย์อายุ
ครับ
50แต่ความรู้สึกในตัวเราเนี่ยอาจจะประมาณ30กว่า
ครับ
มันก็ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา นะครับรู้สึกมีพลังวังชาความกระตือรือร้นนะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเราก็ใส่ความกระตือรือร้นลงไปอย่างที่บอกว่าร่างกายเนี่ยมันไปฉุดสภาวะจิตใจได้
ครับ ครับ
นะครับน้องๆเนี่ยเช้าไปโรงเรียนอาจจะเพิ่งตื่นนอนใหม่ นะครับบางคนเดินไปเรียนเดินไปซึมๆก็ทำตัวให้มีชีวิตชีวานะครับให้กระตือรือร้นนะเดินกระเด้งเดินบ้างนิดหน่อยแกว่ง
ครับ ใส่พลังนิดนึง
ใส่พลังนิดนึงมันจะเกิดความรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมา
ครับ
แล้วพลังมันจะเข้ามาสู่ทั้งจิตใจและร่างกายของเรานะครับผู้ใหญ่ก็เหมือนกันทำได้นะครับ
ครับ
ทำตัวให้กระตือรือร้นเคลื่อนไหวร่างกายบ้างนะครับอย่าไปนิ่งๆซึมๆเนี่ยนะครับ
ครับ โอ้โห
แล้วมองอะไรที่มันมีชีวิตชีวาแล้วก็จะทำให้เรืองพลังได้นะครับ
ครับ แหมต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือคาถาสร้างพลังนั่นเองนะครับกับรุ่งโรจน์นะครับร่ำรวยราบรื่นเรี่ยวแรงร่าเริงแล้วก็เริงพลังนั่นเองครับแต่ว่าเบรกหน้าครับจะมีเคล็ดลับอะไรนะครับมาบอกคุณผู้ชมอีกนะครับต้องติดตามนะครับสักครู่เดียวครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กสทช หน่วยงานอิสระของรัฐที่มีบทบาทหน้าที่ในการบริหารความถี่วิทยุเพื่อกิจการโทรคมนาคม และกำกับดูแลการประกอบกิจการโทรคมนาคม ทั้งยังมีภารกิจหลักๆ ทางด้านวิศวะโทรคมนาคม เรื่องทางด้านกฎหมาย เรื่องการคุ้มครองผู้บริโภค โดยสำนักรับเรื่องร้องเรียน และคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคม เรื่องการบริหารโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม หรือจะเป็นเรื่องทางเศรษฐศาสตร์ โดยสำคัญยิ่งกับการเตรียมความพร้อมที่จะก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียน หรือ AEC ในปี 2558 นี้ เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด และคุ้มครองให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช.
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ก็ยังคงอยู่กับโต๊ดนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์อานันต์นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผ่านมาแล้ว2เบรกนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเวลาผ่านไปไวมากเลยครับอาจารย์ครับ <laughs> นะฮะแต่ว่าเบรกนี้ครับก็อยากจะให้อาจารย์นะครับ ให้ข้อคิดข้อแนะนำกับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับรวมถึงน้องๆต่อเลยครับ
เสริมนะฮะ ครับก็จะจบรายการแล้วนะครับก็จะต้องมี ช็อตเด็ดๆให้น้องหน่อยนะครับในบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราเกิดความรู้สึกซึมเซ็งหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องกระตุ้นตัวเราเองนะครับอย่างเช่นเราบอกว่าอย่างในสัมมนาของอาจารย์เนี่ยจะให้กระตุ้นก่อนเลยว่าฉันเก่งที่สุดฉันดีที่สุดฉันเยี่ยมที่สุดฉันสุดยอดที่สุดเสมอเราพูดอย่างเงี้ยพูดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆพูดอย่างจริงใจ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะรู้สึกอย่างนั้น แต่การที่เราเก่งเราดีอะไรที่สุดเนี่ยเราไม่ได้ไปคิดถึงคนอื่นว่าเราจะไปแข่งขันกับคนอื่นแต่เราคิดเพื่อทำให้เรารู้สึกว่านะเรามีเรี่ยวแรงเราเป็นคนเช่นนั้นเป็นการเปลี่ยนตัวตนของเรานั้นฝังเข้าในจิตใต้สำนึกและจิตสำนึกของเราเนี่ยก็จะส่งคลื่นออกไปคลื่นความคิดออกไปทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยช่วยทำให้เราได้กลายเป็นคนอย่างนั้นนะครับจำไว้ว่า
ครับ ครับ ครับ
ถ้าน้องเกิดความรู้สึกว่า มันเบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไรขึ้นมานะครับก็หาคำดีๆนะสามารถที่จะประดิษฐ์คำเองที่เหมาะกับตัวเรานะครับ
ครับ ครับ
แล้วในโลกเราเนี่ยนะครับในสังคมปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นะมันมีเหมือนบุฟเฟ่ข้อมูล เวลาเราทานบุฟเฟ่เนี่ยเราไปทานอาหาร
ครับ
เราก็จะเลือกแต่อาหารที่เราชอบมาใส่จานเราเราคงไม่ยอมให้ใครคนอื่นมาตักใส่จานเราโดยเฉพาะสิ่งที่เราไม่ชอบนะครับ
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นในสังคมเราเนี่ยมันจะมีสื่อมีอะไรเยอะแยะทั้ง Facebook ทั้ง Twitter ทั้งอะไรก็แล้วแต่ทีวีวิทยุเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่มันมีข้อมูลหลากหลายแม้แต่เพลงก็ตามนะเพลงเศร้าๆเข้ามาในชีวิตฉันผิดหวังอีกแล้วอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ ครับ
มันเป็นบุฟเฟ่ของข้อมูลอาหารที่จะทำให้เราท้องเสีย
ครับ ครับ
ทำให้สุขภาพแย่
ครับ
สุขภาพนั้นคือสุขภาพจิตใจ
อืม
นะครับ บางทีมันเกิดระยะยาวมันเป็นมะเร็งทางใจระยะยาวสะสมเพราะเราฟังในชีวิตเราจะกลายเป็นแบบนั้น
สะสมใช่ไหมฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องรู้จักเลือกอาหารที่เราจะเอามาใส่จานที่เราจะรับประทานเข้าไปทุกวัน
ครับ
นะครับอาหารอะไรที่ดีๆนะครับ ต้องสังเกตเรื่องวิชาการเรื่องพาไปท่องเที่ยวที่นั่นที่นี่โอเคดีแต่จะไปดูเรื่องอะไรที่มันผิดหวังมาก
ครับ
เพราะอะไร นะโอกาสที่เราผิดหวังนิดเดียวมันจะไปขยายความผิดหวังขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้อมูลข่าวสารมันเยอะ
ครับ
แล้วน้องๆแต่ละคนมีทั้ง โทรศัพท์ใช่ไหม
ครับ
มี iPad iPhone อะไรต่างมี Line มีเลยเนี่ยบางคนแค่เพื่อนบ่นเข้ามาเพื่อนสัก3คนบ่นเข้ามาทุกวัน นะน้องก็รับข้อมูลเข้าไป
ครับ
แบบนั้นนะครับเราต้อง นะต้องเป็นคนที่ไม่รับข้อมูลเหล่านี้เข้ามานะครับ
ครับ โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านอาจารย์อานันท์นะครับได้ให้เทคนิคนะครับแล้วก็ความรู้นะครับกับน้องๆเยาวชนทางบ้านนะครับรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามชมรายการอยู่นะครับและแบบนี้นะครับอาจารย์ครับผมรู้สึกว่าตั้งแต่ที่นั่งคุยกับอาจารย์มา2สัปดาห์เนี่ยรู้สึกมีพลังครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็เกิดพลังแบบผมอย่างแน่นอนแต่รู้สึกว่ายังไม่พอครับอาจารย์ถ้าอยากจะติดตามผลงานอาจารย์นะครับหรือว่าไปเข้าร่วมกับกิจกรรมกับอาจารย์เนี่ยจะสามารถไปร่วมได้ที่ไหนได้บ้างครับ
อ๋อปกติเนี่ย
ครับ
อาจารย์จะเปิดสัมมนา
ครับ
นะครับตอนทุกๆสัปดาห์สิ้นเดือน
ครับ
นะครับก็ถ้าเป็น Facebook ก็ติดตามได้ที่ Facebook ชื่อพันโทอานันท์ออ่างสระอานอหนูไม่กันนอหนูทอทหารกรันนะฮะพันโทอานันท์ชินบุตรชีวิตเปลี่ยนพลังก็เข้าไปติดตามดูตรงนั้นนะครับแล้วก็หนังสือมีเยอะแยะมากมายถ้าใครสนใจก็ลองไปถาม
ครับ ครับ หนังสือ
C1 นายอินอะไรเงี้ยนะฮะถ้าไม่เจอก็ถามหาชื่ออาจารย์นะครับอาจารย์ได้โอ้โหตั้งแต่เด็กอายุ14อ่านหนังสือพวกนี้มาเยอะมากนะครับแล้วก็ผ่านโรงเรียนทหารผ่านอะไรต่างๆพวกนี้ประสบการณ์มัน
ครับ
ได้มาหล่อหลอมนะรวมกันทำให้มาได้แปลหนังสือเขียนหนังสือ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มาสอน
ครับ
นะครับบางคนตอนนี้ก็อยากจะเรียนอาจารย์ช่วยเปิดคอร์ส เขียนให้หน่อยเขียนหนังสือก็เลยจะเปิดคอร์สเส้นทางนักเขียนขึ้นมาให้บ้างในระดับต้นๆอะไรเงี้ยนะครับพวกนั้นแต่ก็อยากนะฮะอยากจะให้ น้องๆเนี่ยนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับสิ่งที่น้องควรจะได้ไปก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่วางแผนชีวิตตัวเอง นะเป็นคนที่เริ่มวางแผนชีวิตจากการเลือกข้อมูลที่จะใส่ในความคิด
ครับ
แล้วก็เลือกที่จะหาคำต่างๆให้เกิดกำลังใจกับตัวเอง
ครับ
นะครับเลือกหาความรู้ที่ดีๆเข้ามาในตัวเอง
ครับ
เลือกถอดแบบจากแบบดีๆเข้ามาเพื่อให้อะไรฮะเพื่อให้เรามีเส้นทางที่มันง่ายท
ครับ ครับ
ี่มันถูกต้องแต่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในแบบของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะ ขอให้เรานึกถึงคำว่ารุ่งโรจน์ด้านการงานหรือด้านการเรียนนะครับรุ่งโรจน์ด้านความสัมพันธ์นะ
ครับ ครับ
ร่ำรวยน้องๆอาจจะยังไม่ได้ทำงานก็เก็บเงินเก็บทองบ้างนะคุณพ่อคุณแม่ให้เงินไปก็หยอดกระปุกบ้างนะฮะร่ำรวยแล้วก็ราบรื่นนะครับ
ครับ
เรียนหนังสือให้ราบรื่นอย่าให้มีอุปสรรคเห็นภาพตัวเองราบรื่นนะฮะแล้วก็เรี่ยวแรงดูแลสุขภาพนะยิ้มแย้มแจ่มใสเล่น
ครับ
นะบางคนไม่เล่นกีฬาก็ไปเล่นบ้างบางคนไม่ทำศิลปะไปทำนะครับให้ครบทุกด้านนะครับแล้วก็ทำตัวให้รู้สึกมีชีวิตชีวาแล้วก็มันจะได้เกิดความรู้สึกเรืองพลังขึ้นมานะครับ
ครับ โอ้โหนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่า
นะฮะ
ผมเนี่ยพลังเต็มเปี่ยมเลยครับอาจารย์ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านอาจารย์พันโทอานันต์ชินบุตรมากๆเลยนะครับขอบคุณครับนะครับที่ได้มาให้ความรู้นะครับกับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับรวมถึงน้องๆที่ติดตามชมอยู่นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเวลาของทางรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับก็คงจะต้องหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับกลับมาพบกับผมนะครับโต๊ดสิทธิพลคุณชมพูได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็อาจารย์อนันต์นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม
ครับครับ
นี้ มีเรื่องราวดีๆจะ
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง